เปลี่ยนสีด้วย
พรุ่งนี้พี่การจะ spoil ลิปออยสีใหม่ มีใครติดมีใครแบบอยากรู้ปะ เฮ้ยวันนี้ไม่ได้เอามา ว้าวว้าวตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้น นี่ตอนนี้มีตอนนี้พี่การ์ดมีแค่สามสีอยู่ตอนนี้ อีกสีหนึ่งหมดเกลี้ยงไปแล้ว จะทาสีชมพูลงไป
คือทุกวันนี้เบิกของมาใช้ก็ไม่ได้อะ
กี่โมง พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่การ์ดจะลงคลิปลิปออยแล้วก็จะเป็นลิปออยแบบสีใหม่ <laughs> จะลงคลิปลิปออยสีใหม่ ทุกคนรอมาดูกันนะว่าจะมีสีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวลงเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดเลย จะแบบมา spoil ว่าแบบเอ้ยจะมีสีอะไรบ้าง แต่พี่ขอ spoil เลยว่าเป็นสีที่ทุกคนเนี่ยน่าจะคิดว่าแบบทุกคนน่าจะชอบกันอยู่แล้ว อ่า
ไม่แล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์แรกเหมือนเดิม ยังเป็นแบรนด์แรกเหมือนเดิมเพราะว่าตัวโรงงานเองเนี่ยบอกว่าออยออยตัวเนี้ยเป็นออยเปลี่ยนสีอ่ะ spoil นิดนึงเป็นออยเปลี่ยนสียังไม่มีใครเคยทำเปลี่ยนสีเป็นสีนี้
อ่ะ อ่ะ ใบให้ว่า มันเปลี่ยนสีด้วย เออ
เออแล้วเปลี่ยนสีเป็นแบบ
นี่นี่นี่คือทุกคนน่ะชอบสีนี้กันใช่ไหมสี Barbie Rose เพราะว่าทุกคนบอกว่าชอบที่มันทิ้ง
อืม
stain ใช่ไหม ซึ่งเราเนี่ยก็ไปทำการบ้านมาว่าแบบ เฮ้ยลิปออยสีใหม่เนี่ยที่เราจะเอามาเนี่ย ทุกคนน่าจะชอบนะ ถ้าเกิดว่าทาไปแล้วเนี่ย
ทิ้ง stain
มันมันทิ้ง stain แล้วมันก็แบบเปลี่ยนสีใช่ป่ะเออเราก็เลยไปทำการบ้านมา
อืม
ก็ทุกคนก็รอลุ้นแล้วกันว่ามันจะมีแบบสีอะไรบ้าง
อืม
คำถามก็คือ เอ้ยพี่การ์ดแล้วจะขึ้นราคาหนูไหมเนี่ยแบบเนี้ยไม่ขึ้นค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิม
อืม
วันที่สิบเก้านี้นะ วันที่สิบเก้าแล้วก็ตอนเนี้ยสบู่เก็บโซฟหมด
อืม
กำลังซุ่มทำเจลล้างหน้าอยู่ อ่า เก็บโซฟหมด
อืม
มีของหมดเยอะมากมายเลยอันไหน
หนูกดไม่เคยทันเลย
รอบนี้แกต้องทานรอบนี้
สิบเก้า
รอบนี้ทานแน่นอน
วันที่สิบเก้านี้สิบโมงเช้าคาดว่ารอบนี้ทันนะเออแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่ะ
รอบ ใครใครคิดว่ารอบใครคิดว่ารอบนี้จะทัน
มันเป็นสีใหม่
<laughs> ใครคิดว่ารอบนี้ไม่ทัน
สีใหม่เนี่ยไม่ได้มาสีเดียวด้วยมาหลายสี
อ่ะ
รอบนี้คือกดเต็ม
เมื่อกี้พี่อาทา lip tint ไปแล้วใช่ปะ
ลิปออยกี่บาทคะเขาบอกว่าสีดำหรือเปล่า
อืม
อย่าเพิ่งด่วนสรุปเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ดีกว่า
อ่ะ อันนี้ก็คือพี่อาทา lip tint tattoo ไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะ top ด้วยตัวนี้ Barbie Rose เพราะว่าตัวนี้มาทิ้ง stain เป็นชมพู เวลาที่เราแบบกินข้าวหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันจะได้มีความแบบสีแดงๆชมพู แล้วเวลาถ่ายรูปออกมา มันจะได้ดูแบบ ปากดูละเลื่อละเลื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆอ่ะทุกคนอยากให้เห็นงานผิวชัดๆมาก แต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้แบบพี่การ์ดรีบแต่งหน้ามาก ก็เลยแบบให้ดูแค่นี้ไปก่อน แต่ว่าขอเติมแบบตา
เปิด
ขอเติมตาอีกนิดนึง ตามันดูไม่ค่อยชมพูอ่ะ
อันนี้ดีขึ้น
<laughs> เออเออดีขึ้นดีขึ้น ตามันไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่ เพราะว่าผมพี่มันสีแดงอ่ะทุกคน แล้วมันดูแต่งหน้าไปแล้วแบบมันน้อยอ่ะ อืม โอเค มึงนะ
การจะมองแสงในนี้แสงในนี้เป็นแสงขาวอ่ะ มันไม่ใช่แสงธรรมชาติอ่ะ
จริง แล้วการก็ไม่ได้เอา dolly eye มาด้วย
แทททูติ้นจะมาอีกไหมคะ
tattoo tint มาอีกทีสิ้นเดือนเลยนะ
แต่เป็นซองนะ
ใช่
เอ้ยมีแต่คนทายว่ะสีม่วงสีม่วงสีเขียว ทำไมมืดจัง ตอนนี้อยู่ใต้ดินครับ อยู่ชั้นใต้ดินลิปออยกี่บาทร้อยเก้าสิบเก้าเท่าเดิมไม่ขึ้นราคาเลย ราคาเท่าเดิม
เติมตานิดนึง
เพิ่มเติมก็คือสีใหม่พรีเซนเตอร์ใหม่อืม
ป๊าบ ป๊าบ
กดทันครบแล้ว
เฮ้ยทุกคนรู้ยังว่าเซบันโกเขาจะมีแบบ เปิดท้ายแล้วนะ
เออ
ใครรอเสื้อผ้าห้าบาทของซอเจอกันที่เซบันโกตลาดจะแตกไหมเนี่ย
มามาน่าจะเปิดเปิดสิ้นเดือนทุกคนประมาณวันที่สามสิบครับเซเว่นโกแบบแบบเดินช้อปปิ้งที่ไม่ใช่อาหารนะ
นี่ให้ดูลุควันนี้เป็นลุคแบบออกกำลังกาย <laughs> เดี๋ยวเพื่อจะไปออกกำลังกายกันต่อเออดูดู
พรีเซนเตอร์คือใคร
เท่ปะ เท่ปะ เดี๋ยวใกล้จะสปเอ้ยจริงๆอาทิตย์นี้เรา spoil นะทุกคน
เออ
อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน สำหรับสาวๆคนไหนนะคะหรือว่าหนุ่มๆคนไหนที่แบบว่ากำลังรอลิปออยใช่ไหมต้องพูดว่าหนุ่มๆด้วยเพราะวันนั้นพี่ไปสยามมาแล้วทุกคนน่ะที่เป็นผู้ชายน้องๆผู้ชายเดินมาเป็นแก๊งเลยบอกว่าพี่ผมกดลิปออยไม่ทันครับหนุ่มผู้ชายก็ใช้นะเว้ย
กดไปให้แฟนนะ
กดไปให้แฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สีใสสีใสสีใสผู้ชายได้
อาทิตย์นี้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่การจะมา spoil นะทุกคนจะมาจะมา
อืม
spoil ว่ามีลิปออยสีอะไรบ้างเฮ้ยแต่ไม่บอกนะว่ามีสีอะไรบ้าง
อ่ะอย่างงี้ในเม้นต์มีคนถูกบ้างแล้วแต่ยังไม่เยอะ
อ่า แล้วพรุ่งนี้นะใครเห็นคลิปปุ๊บใช่ไหมเม้นกันเลยโอเคปะว่าแบบจะมีสีอะไรบ้าง
จะ เอฟ สีอะไร
เม้นเลยว่าแบบพี่หนูจะ เอฟ สีอะไรพี่จะได้ดูแบบดูดูแหละพี่จะได้บอกทีม
เดี๋ยวให้พี่การ์ดไปดูทีมหลังบ้านจะได้เอาสีนั้นเข้ามาเยอะ
จะได้ จะได้บอกทีม supply กันว่าแบบพี่เฮ้ยล็อตนี้จะทันไหมน้องๆจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกแกก็เปิดเทอมกันด้วย
มาเหมือนมาจองกันก่อน
เออแบบพวกแกก็เปิดทงเปิดเทอมกันด้วยจะได้แบบเอ้ยมีลิปองลิปออยแบบไปอวดเพื่อนอะไรอย่างงี้
อุ้ยมีแต่คนเขียนสีฟ้า สีใหม่สีม่วงม่วงชมพ
โอ้โห เยอะมากม่วงชมพูมู่วงม่วงอุ๊ยแสดงว่าอยากได้สีม่วงกันเยอะเลยใช่ป่ะ
ม่วง สีดำสีฟ้าสีแดง
รอบนี้มากี่แท่ง แอบบอกว่า หลักแสนแต่ถามว่าจะพอไหม ไม่รู้
ไม่แต่ว่ามันก็ต้องไปอยู่ในห้างอะไรอย่างงี้ด้วยเออต้องไปอยู่ในห้างด้วย
ใช่ไม่รู้ว่าจะทันไหมแต่ถ้ารอบนี้คือถ้าหมดอีกอ่ะคือแบบ Amazing อ่ะ
ใช่
คือ
คืออย่างนี้ทุกคนโรงงานอ่ะผลิตให้เรา
ประเทศไทยสั่นสะเทือนอ่ะ
ผลิตให้เราแบบเต็มที่แล้วนะ
ใช่แบบแม็กแคปแล้ว
แบบเต็มเต็มของเขาแล้วอ่ะเขาเพิ่มกำลังการผลิตไม่ได้แล้ว
ใช่ทุกคนทุกคนดูผิวที่พี่การใช้
กี่โมงคะไลฟ์
พรุ่งนี้หรอพรุ่งนี้พี่การน่าจะลงคลิปประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไลฟ์ช่วงนั้น
น่าจะไลฟ์ประมาณช่วงนั้นแต่พรุ่งนี้ขอบอกก่อนนะว่าในไลฟ์สดเนี่ยมีมีหลายคน
อ่า
ที่ไม่ใช่แค่พวกพี่อาจจะมีคนที่ทุกคนอยากให้พวกพี่อยู่ด้วยหรือเปล่า
อ่า อ้าว
มีมีมีคน
ใบหมดเอา
มีคนเขียนในคอมเมนต์มาไงอยากให้พี่
จุดจุดจุด
จุดจุดจุดอยู่กับพี่จุดจุดจุด
จุดจุดอยู่กับพี่จุดจุด
พรุ่งนี้พี่อยู่กันเยอะมาก
เอาอย่างเต็มข้อ
พรุ่งนี้อยู่กันเยอะพรุ่งนี้แบบถ่ายคลิปอะไรกันแบบพรุ่งนี้ไปกินข้าวกับเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
มาดูเอง
ใบให้ว่า
อ่ะเดี๋ยวจะใบ้พรีเซนเตอร์ด้วยอ่ะเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเฉลยสีใช่ไหมทุกคนแล้วเดี๋ยวจะใบ้พรีเซนเตอร์ด้วยก่อนที่ไหนเลย
อ่ะใบใบด้วยพรุ่งนี้ใบด้วย ได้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  แต่ว่าขอไปให้ว่าพรุ่งนี้อยู่หลายคุณอยู่หลายคนอยู่กันหลายคนอยู่กันหลายคนเผื่อน้องๆคนไหนแบบ
อืมอืมอืม อาจจะมีข้อมูลหลุด
อาจจะมีข้อมูลหลุดแบบเอ้ยพี่
คนนี้หรือเปล่า
คนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออรอรอลุ้นรอลุ้น
อ่า เฮ้ยมีแต่คนพิมพ์สีม่วงว่ะ
เออพี่ทัศน์เอ้ยพรุ่งนี้มีพี่ทัศน์หรือเปล่า
อืมสิบเก้านี้มีลิปออยสีชมพูไหมคะ
มีค่ะสิบเก้านี้นะสิบเก้านี้มีทั้งสีชมพูคนที่แบบสีชมพูไม่ทันใช่ไหมมีสีบาร์บี้โรสด้วยแล้วก็มีสีส้มใครที่แบบพี่คะสีส้มเมื่อไหร่จะมาวันที่สิบเก้านี้มีสีส้มด้วยพี่คะแล้วสีใสล่ะสีใสก็มีแล้วก็สีแดงก็มีเหมือนกัน
อืม อ่า อ่าแล้วสีใหม่สีอะไรบ้าง
ไม่บอก
อ่าไม่หลุด
อ่าไม่หลุด
<laughs> ยังไม่หลุด
ไหนมีใครรอลุ้นบ้างโอเคเดี๋ยวพี่พี่จะต้องไปกินข้าวกันแล้วไหนมีใครรอลุ้นบ้าง ไหนมีใครแม้แบบพี่พรุ่งนี้หนูจะมารอดูเลยหนูอยากรู้ว่ามีสีอะไรบ้างหนูอยากเดาอะไรอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้เหรอ เอาพรุ่งนี้อยู่กับใครก่อนดีกว่า
ไม่บอกไม่บอก
<laughs> พรุ่งนี้มีอยู่กับใครสีอะไรพรีเซนเตอร์คือใคร
รอลุ้นรอลุ้น พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่การ์ดน่าจะมาลงคลิปประมาณช่วง
อยากรู้เลย
หกโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวทุ่มนึงอาจจะมาไลฟ์สดนะอาจจะลงคลิปก่อนประมาณชั่วโมงนึงเพื่อดูแบบเฮ้ยทุกคนมาคอมเมนต์กันหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  ไม่ต้องต้องคอมเมนต์ว่า F F สีอะไร
เออทุกคนต้องคอมเมนต์กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสีไหนเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะไปขอโควต้ามาให้
ใช่แล้วก็ของฝั่งอ่า Love Potion Official เนี่ยทุกคนลงไปกด follow กันไว้ได้เลยนะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นเป็นเพจสำหรับเป็นเป็นเพจที่เอาไว้บอกว่าทุกคนจะมากดได้ตอนไหนมากดกี่โมงกดยังไงราคายังไง
บอก กดยังไง ที่ไหนมีเยอะที่ไหนมีน้อย
ใบพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์เป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องต้องบอกด้วยว่าเราต่างพอเราขายเสร็จปุ๊บเนี่ยมีอยู่ในห้างด้วยนะรอบเนี้ย
อืมใช่รอบนี้มีในห้างด้วย
ใครที่รับหิ้วรับอะไรเนี่ยเตรียมตัวทำงานกันให้ดี
ใช่ รอบนี้มีในห้างด้วยนะเผื่อคนไหนที่แบบว่าไม่ชอบซื้อของออนไลน์อยากแบบไปลองอยากไปลองสีในห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบนี้ก็คืออย่างที่การ์ดบอกว่าเรามีส่งแบบในห้างแล้วนะ
ไปลองก่อน อืม
อุ้ยถ้าเกิดว่าภาพที่อยาก
ในห้างหมดเหรอไปต่อคิวเหรอ
ภาพอยากเห็นภาพที่อยากเห็นมานานมากคืออยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยไปรอที่ห้างกันหรือเปล่าเอาไว้เดี๋ยวรอบรอบที่ผ่านมาเนี่ยกะ
ผมเห็นมีคนทำคลิปมีคนนึงทำคลิปว่าไปรอคิวตั้งแต่สิบโมงเพื่อให้เขาเปิดแล้วก็เปิดแล้วเข้าไปซื้อก่อน
ใช่ใช่ใช่
คลิปใครแมสเดี๋ยวให้พี่สามไปให้รางวัล
ได้รอค่ะอยากได้ที่ใส่มากได้เลยทุกคนรอบนี้นะคะมารอบนี้วันที่สิบเก้านะมาแบบแน่นๆเลยแต่ว่าไม่รู้จะแน่นพอลูกค้าทุกคนหรือเปล่านะรอบนี้ก็คือวันนี้ซอใช้ชอชอใช้สีอะไรวันนี้ซอเริ่มจากใช้สีส้มก่อนก็คือทาเป็นเบสนะคะแล้วเราก็ใช้
<laughs> ซอซอ เบส
tattoo tint อันนี้ทาทั้งปากเลยแล้วก็ทาตรงแก้มด้วยแล้วก็ตอนจบก็คือ
อืม
top ด้วยสีนี้สีชมพู
อืม
มันปากมันจะดูแบบจุบุจุบุอ่ะเออแต่ว่าหน้าเราอ่ะต้องแต่งหน้าเข้มเลย
spoil หน่อยค่ะว่ามีกี่สีพรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่ะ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 
พรุ่งนี้เดี๋ยวบอก พรุ่งนี้เดี๋ยวบอกเลยว่ามีสีอะไรแล้วทาไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นอะไรบ้าง
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะโอ๊ย
แล้วก็บอกว่า
คุณแสดงว่าไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ทิ้ง stain แล้วเปลี่ยนสีแค่สีเดียวเหรอ
เอ้า
เฮ้ยคุณ
ไม่สิคุณอย่าเฉลยสิ
คุณหลุด คุณหลุดพูดด้วยเนี่ย
ผมอาจจะพูดผิดก็ได้
คุณหลุดพูดเนี่ย
ผมอาจจะพูดผิดก็ได้
ทุกคนอันนี้คือใบ้แล้วนะว่า
เนี่ย ยังยังไม่ไป
ทิ้ง stain ไม่ใช่แค่ทิ้ง stain สีเดียวเฮ้ย
บ้าบอ
คุณบ้าหรือเปล่า
ยังไม่มีใครทำนี่ได้ข่าว
อย่างนี้น้องก็ตกใจกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่แต่ว่าต้องมาให้ทันนะสิบเก้าสิบโมง
เอ้ย อ่าใช่
วันที่สิบเก้าสิบโมงเช้านะมาให้ทันนะ
ใช่อ่ะทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนก็รอกันเลยวันที่สิบเก้านี้นะทุกคนสามารถกดกันได้อ่ะวันที่สิบเก้านะเจอกันวันอาทิตย์นะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันที่พวกเราเนี่ยแก๊ง
อืม
Love Potion เนี่ยสะเทือนวงการลิปออยเลย
เขาบอกว่าอ่ะให้ reaction เป็นหน้าเขาบอกว่ามีมากกว่าสองสีแน่เลย ต้องขำแห้งงี้ดีกว่า อ่ะมีมีอีก <laughs> เอางี้มีอีก
รอลุ้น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 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่การลงคลิป
อ่าลาลุนลาลุนลาลุน เข้าทุกสีไหมคะสิบเก้านี้สิบโมงเช้า
เข้าทุกสีค่ะ
เออเอาดิ
อ่า
เอาดิ
เอางี้ พี่ถือแล้วอยู่อย่างเงี้ย
เออมือไม่พออย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ถือ
มือไม่พอ
ถือแล้วแบบมีอย่างเงี้ยบ
เอางี้เหูมือนเหมือนงี้เหมือนเหมือนมาสค์ไรเดอร์ใครเคยดูปะอุลตร้าแมนเงี้ยมีหลาย
เยอะอะ อุลตร้าแมนอเวนเจอร์ เยอะกว่า Powerpuff Girl อะ
<laughs> เยอะกว่าถุงมือธานอส
อ่ะเยอะกว่าธานอส
อ่ะ เยอะกว่าถุงมือธานอส
รอลุ้นรอลุ้นแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกใบ้ในวันพรุ่งนี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพี่เนี่ยเริ่มลงลิปออยเป็นวันแรกเนาะก็คือเริ่ม ฮะ <laughs> ก็คือเริ่ม spoil กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออทุกคนก็รอลุ้นแล้วกัน ไปแล้วค่ะโอเคบ๊ายบาย
แป๊บนึงแป๊บนึงขอดูแป๊บนึง แป๊บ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 
<laughs> ทั้งหมดกี่สีไม่บอก
เอาเป็นว่ามีเยอะ
ไม่บอก
มีหลายสี
ต้องรอลุ้นอ่ะทุกคนแต่ทุกคนดูไปแกแสงที่แสงที่ซุงอ่ะแบบถ่ายให้พี่การใช่ป่ะทุกคนดูเห็นปากพี่การป่ะ แกดูดิ เนี่ยมันสวยมากอันนี้คือสีที่เราใช้คือเราใช้สีชมพูนะสี Barbie Rose สี Barbie Rose คือขายดีมากขายดีที่สุด <laughs> ในมานานทุกสีนี้นะทุกคนแต่ว่าสีอื่นก็ทุกคนใครชอบบางคนแบบเก็บสี Barbie Rose ไปแล้วก็อาจจะลองแบบสีส้มบางคน
สีเขียวปะคะ ไม่บอก
ใครจะไปทำลิปสีเขียว
เออ อาจจะเป็นมึงไง
ใครจะไป
ไอ้
ใครมันจะไปกล้าใช้ลิปสีเขียว
เออ
มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ถ้าเป็นมึงอะเป็นมึงอาจจะเป็นไปได้การชอบสีเขียว
เป็นไปไม่ได้ โอ้ทุกคนใครมันจะไปทำลิปสีเขียวมันเป็นไปไม่ได้
งั้นสมมุติถ้าทำอ่ะ
มันแบบ ไม่ทำ
อ๋อเอาจริงเหรอ
ไม่ทำ
อ๋อ
ไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำไม่ทำทุกคน
อย่าขำแห้ง
พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงอ่ะเอางี้ พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะลงคลิปประมาณหกโมงเย็น
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวแบบจะไลฟ์สดกี่โมงเดี๋ยวมาว่ากันเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่อยู่กันหลายคน
โอเค อืม
อ่าต้องดูก่อนว่าสถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ยคนเยอะขนาดไหนเสียงดังขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าจะพยายามมามาไลฟ์
อืม อืม สีลุงต้องเข้าอ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่ว่ารอดูรอดูรอดูโอเคเดี๋ยวพวกพี่จะไปแบบ
เป็นไปไม่ได้เท่ากับ สัญญาณขาด
สัญญาณขาดตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้สัญญาณขาดอะไรนะคะ
สัญญาณฮะตืดตืดตืด
ตื้อตื้อตื้อเลยทุกคนพี่ไม่ได้ยินไม่ยินทุกคนแล้ว
มา
อุ้ยแบบ
ม่วงกับดำ
อยากบอกใบ้มาก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่า
แต่พรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวทุกคนมันจะรู้อะไรกันง่ายเกินไปเออเดี๋ยวมันจะง่ายเกินโอเคไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
เออ บายบายมืดเร็ว
รอ รอดูรูปพี่ด้วยนะวันนี้
เขาบอกว่าฟ้ามืดเร็วจังเปล่าอยู่ใต้ดิน
อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน
อยู่จอดรถอยู่
จอดรถอยู่นี่นี่อ่ะให้ดูงานผิว
อ่าดูดูใกล้ๆเอออ่า
อ่ะให้ดูให้ดูให้ดูอ่ะ ให้ดู cushion cushion อ่ะให้ดูให้ดู
อ่าเงาเงา
มันมีความฉ่ำที่ไม่แบบฉ่ำเกินมัน
ราคาเท่าไหร่นะ
อืมสองสองเท่าไหร่นะ
อ๋อ
อืมโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอางี้เดี๋ยวทุกคนเร่งพี่อีกรอรอก่อน
เอ๊ะ
รอ packaging มาถึงไทยก่อน เออรอรอ packaging มาถึงที่ไทยก่อนทุกคนจะได้ใช้
บายบายค่ะ
cushion ในราคาที่แบบย่อมเยาไม่แพงเออ
อืม
แล้วก็มีพับด้วยแบบนุ่มๆ พี่การมีพิรุธ
อ๋อแล้วก็วันนี้แจ็คแป๊บโฮอยู่เซฟวันโกพี่แจ็ค
อ่าใช่ วันนี้พี่แจ็คไปเซบันโก
พี่แจ็คขายทุเรียนอยู่เผื่อใครแวะไป
วันนี้ใครแวะไปเซบันโกนะคะเผื่อไปเจอพี่แจ็คด้วย
ตอนนี้น่าจะอยู่แล้ว
ใช่ อ่าโอเค เจอกัน เจอกัน เจอกันทุกคน
บายบาย
ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืม พรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวมา spoil มา spoil ลิป ขอ ขอใบ้ก่อนว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอกว่ามันทิ้ง stain สีอะไรบ้างอ่า
อืม
โอเค
มา
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายทุกคน
See ya.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย